แม่คะน้องบีอยากซื้อของเล่นอ่ะ
ของเล่นเหรอเดี๋ยวไปหาหมอก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อนะไปให้หมอตรวจก่อนว่าหายดีหรือยัง คุณหมอช่วยตรวจลูกฉันให้หน่อยค่ะกินยาหมดชุดแล้วค่ะอยากมาให้หมอตรวจอีกรอบนึงว่าหายดีหรือยัง
โอเคได้เลยเดี๋ยวหมอตรวจให้อ้าวคนไข้นอนนอนลงเลยเดี๋ยวหมอจะตรวจให้นะอ่านอน
อุ้ยคุณหมอแล้วทำไมคุณหมอไม่มีที่นั่งล่ะคะ
อุปกรณ์จะขัดแขนนิดหน่อยอย่าหัวเราะ อย่าหัวเราะเดี๋ยวฉีดยาชานะห้ามหัวเราะอยู่ดีๆอาการลูกเป็นไรนะครับตอนนั้น
เขาปวดท้องค่ะ
อ๋อปวดท้องท้องเสีย
ท้องเสีย ใช่
กี่วันท้องเสียกี่วัน
โอ้หลายวันแล้วค่ะน่าจะเกือบอาทิตย์อะค่ะ
โอเคได้เลย ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวหมอจะตรวจให้อย่างละเอียดเลยอืมใจเย็นนะ อืม โอ้นี่อะไรเนี่ยหมอไม่ได้ทำงานมาหลายวันเอกสารอะไรของหมอเนี่ยเยอะแยะมากมายอ้อ อันนี้เป็นแผ่นเอ็กซเรย์คนไข้คนที่แล้วคนเดียวกันปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยใช่เด็กคนนี้ปะเนี่ย
น่าจะไม่ใช่นะคะหมอ
ฮะ ไม่ใช่เหรอโอเค นะเย็นเดี๋ยวหมอหาอุปกรณ์ก่อนนะพอดีพอดีคลินิกเนี่ยเขาเวรกันหลายคนแต่ละคนก็เก็บอุปกรณ์ให้หมอไม่เหมือนเดิมเลย ปวดหัวเลยวันวันนั้นหมอผู้หญิง มาให้เข้าเวรแทนก็เก็บอุปกรณ์ไม่เรียบร้อยน่าดูสิ ไม่ยอมเอาวิกกลับบ้านอีกโอ้
คุณหมอเขาใส่วิกด้วยเหรอคะ
ใช่ โอ้โหใส่วิกด้วยเป็นหมอนึกว่าผมจริง อืมเดี๋ยวหมอหาอุปกรณ์ก่อนนะ หมอหาอุปกรณ์ก่อน อ่ะขั้นตอนแรกเราต้องอ่า อุลตราซาวด์ก่อน เอ้า
เอาเอา
<laughs> ลูกคุณเป็นอะไรครับเนี่ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยวิ่ง
สงสัยจะสงสัยจะตรวจแค่อาการปวดท้องอย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องตรวจโรคประสาทด้วยครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวก่อนให้หมอตรวจหน่อยนะเดี๋ยววัดความดันหน่อยนะคนไข้อ่าเอาแขนมาวัดความดันหน่อย ยัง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  วัดความดันหน่อยอยู่เฉยอย่าหัวเราะ อยู่นิ่งๆอย่าดิ้น ห้ามขำเดี๋ยวความดันมันเปลี่ยน อ่าทำแขนดีๆ โหความดันสูงมากเลยอะสองร้อยยี่สิบนี่วิ่งมาปะเนี่ย ฮะวิ่งมาปะเนี่ยอยู่เฉยก่อนอืม อ่าโอเคความดันปกติและความดันหนึ่งร้อยสิบแปดสิบโอเค เดี๋ยวหมอฟังเสียงหัวใจก่อนนะเอาแล้ว ที่ฟังเสียงหัวใจหมอหายไปไหนอะ
ก็อยู่ที่คอคุณหมอ
อ้าว อ้าว หมอหยิบมาตอนไหนเนี่ยหมอลืมไหนอยู่เฉยให้หมอฟังหัวใจก่อนอย่าขำ
เอาที่คุณหมอจับยามสามตาหรือเปล่า นี่คุณเป็นหมอดูหรือว่าเป็นคุณหมอเนี่ย
อ๋อนับนับเสียงหัวใจนับเสียงหัวใจโอเคเดี๋ยวฟังท้องก่อนปวดท้องใช่ไหม อย่าหัวเราะอย่าขำ
ตุ๊ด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 
โอเค เดี๋ยวหมอขออุลตราซาวด์ให้แน่ใจก่อนนะเพราะว่าจะได้รู้ว่าหายชัวร์หรือเปล่า อยู่เฉย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ลืมไปนึกว่าประหลอดอ่ะ อุลตราซาวด์ อย่าขำ
จักรจี
อุลตราซาวด์อุลตราซาวด์ โอเค เดี๋ยวดูซิว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวหมอเดี๋ยวหมอหาผลที่อุลตราซาวด์ไปก่อนนะ หุ้ย ลูกคุณหายปวดท้องแต่ว่า ซี่โครงขวาหัก อ่า ซี่โครงขวาหักเฉยเลย
ทำยังไงดี
ไปล้มที่ไหนมาเปล่าเนี่ยลูกคุณเนี่ย
เขาไม่ค่อยอยู่นิ่งอะค่ะสงสัยอาจจะไปล้มมา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมอหยิบอันผิด
ถูกคุณหมอนี่
งั้นปกติแล้วครับปกติปกติปกติครับโอเค อ่า เอาเดี๋ยววัดไข้หน่อยนึงนะหาวัดไข้หน่อย
คุณหมอยังดูขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อไม่มีไข้อะครับ เดี๋ยวฉีดวิตามินก่อนวิตามินรวมอันนี้จะทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับฉีดวิตามินหน่อย บำรุงวิตามินบำรุงอ่าเดี๋ยว แขนกันดีๆ อย่าขำลูกคุณเป็นอะไรเนี่ยลูกคุณขำตลอดเลย โรยผงโรยผงนัวก็โรยผงนัว โรยผงนัวคอสอด อย่าขำอย่าขำ ส่องไฟ โอเค อืม อุ้ย เหมือนจะไม่ได้ผลนะลูกคุณยังไม่หยุดขำเลยอะ ต้องเปลี่ยนเข็มแล้ว ต้องเปลี่ยนเข็มใหญ่กว่าเดิมแล้วมา อย่าดิ้นให้หมอฉีดยาก่อน อ้าว อืมเป็นไงโอเค หายแล้วไปกลับบ้านได้กลับบ้านได้หายแล้วลูกคุณหายแล้วครับแข็งแรงดีแล้ว
โอเคค่ะหมอ
ไปลูกครับลูกไปไปซื้อของเล่นได้อ่า
เบบีอยู่ไหน
โอ้
เจ๊ดูดิ
ลูกผม ลูกผมตกใจเลยเจ๊ เอาบีมมาเร็ว เจ๊วันหลังเจ๊อย่าโผล่มาอย่างนี้นะลูกผมตกใจเลย โอ้
เอาอะไรดีจ้าวันนี้
อะไรครับบีม
เอาอันนี้ครับ
เออ
อ้าว
ลูกผมอยากได้เทปนาโนเป่าได้ด้วย
โอ้อันนี้กำลังฮิตเลยจ้า
กี่บาทครับเนี่ย
ห้าสิบบาท
อ๋อระวังระวังหน้าเจ๊พังนะบีม คุยเจ๊ไปทำผมมาใหม่เหรอ นี่หน้าเจ๊เหมือนคนร้องไห้เลยใส่หน้ากากช้างอ่ะ อ่ะบีมเชิญพบกับการแสดงช้างอ่าช่วงนี้เราจะมาดูช้างเต้นระบำช้างเต้นระบำ อย่าอย่าขี้แม่เดี๋ยวแม่ล้ม อ่ะตกลงเอาไหมของเล่นเอาเอา กี่บาทครับเจ๊กี่บาทขอดู
ห้าสิบห้าสิบจ้ะ
ฮะห้าสิบบาทเองเหรอ
ครั้งที่แล้วมีค่าหน้ากากช้างด้วยนะจ๊ะ
อ้าว
อ่า
บีมยังไม่ได้จ่ายเจ๊เหรอเท่าไหร่เจ๊
ใช่
ร้อยแปดสิบบาทหน้ากากช้าง
โอเคเดี๋ยวโอนเงินไปให้เจ๊
ได้จ้า
อ่าไปบีมกลับบ้านกัน ไปแล้วนะเจ๊นะ
จ้า
ปกติเจ๊เป็นหมูไม่ใช่เหรอไม่ใช่ช้างนี่
บีมไปซื้อของเล่นอะไรมาครับเนี่ย
เทปนาโนเป่าได้ครับ
โอ
โอ้้
เทปนาโนเป่าได้เหรอ
น่าสน
ไหนลองแกะดูซิข้างในมีอะไร อ๋อมาดูกัน มีอะไรบ้างครับบีม
ตาลิง
เข็มฉีดยา มีไซลิงไซลิง
นี่
อุ้ยมีสติกเกอร์ด้วยอ่ะ
นี่
อุ้ยมีฟุ้งฟิงให้ด้วยเม็ดโฟมสลาม
ใช่ แล้วก็มีโหล
มีหลอดให้เราขั้นตอนแรกทำยังไงครับแม่บีขั้นตอนแรก
นี่ครับตัดออกมา
อ๋อนี่อุปนี่กล้องหนึ่งเขามีให้เราครบเซตเลย
ใช่
แต่ที่กล้องเขาก็มีวิธีบอกให้เราดูด้วยนะอ่าตัดออกมา อืม
นี่แบบนี้แล้วก็ปิดข้างล่าง
แล้วใส่ยังไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแล้วยังไม่ได้ใส่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่
อ่า
เหลือรูข้างบนไว้นี่
อ๋อ
ใส่ใส่ของ
ใส่ตรงนี้นะอ่าโอเค
มันไม่ใช่สลามปกติ
คือคืออะไรครับเนี่ยบีม
มันเหมือนไอที่กินได้สลามกินได้อันนั้นเลย
ก็คือสลามเนี่ยอันนี้กินไม่ได้นะครับน้องๆห้ามกินเด็ดขาดเลยนะครับอ่า บีมจะดูดสลามเข้าใส่ลิงเหรอ
อืมแต่มันดูดไม่ได้
ดูดไม่เข้าอ่ะ อ่าใส่เข้าไป นี่ไงบีสลามเป่าได้หรือเปล่าเนี่ยบีมเป่าเป็นฟองเลยอ่ะอ่านี่ใส่เข้าไปแล้วเม็ดโฟม
แล้วก็ปิดปิดเลย
จะมีพลาสติก แกะออกมา
หลอดอะดี
นั่นไงบีมเป่าเบาไปอุ้ยอุ้ยสวยอ่ะ แม่เป้าโอ้
ต้อง
น่าจะโตสุดแล้วบีเพราะว่านาโนมันแผ่นเล็ก
บางคน
อ้าวเหรอ แม่ทำไม่สำเร็จ
นี่ เออบีมเขาบอกว่าให้ต่อเป็นกล้องต่อเป็นกล้องอ่ะไหนแม่ช่วยอ่ะต่อเป็นกล้อง
ไม่
อ้าวเป็นกล้องแล้ว ปิดปิดไม่ให้มีอากาศผ่านด้วยครอบๆอ่ะ นี่ป๋าช่วยจับโอ้โอ้พองแล้ว
ถ้าพองแล้วแม่ต้องรีบดึงออกแล้วรีบปิดรูที่เป่าอ่ะ
ไม่งั้นอากาศมันจะออกใช่ป่ะ
ใช่
ต่อกันยากนะป๋าว่าประกบกันน่าจะง่ายกว่า
อ๋อมันรั่ว
เนี่ยลมออกลมออก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อืม
มันรั่ว
นี่เรามีเทปนาโนของเราหน้ากว้างกว่าเดี๋ยวลองซิว่าจะได้ไหม
ทำยากนะ
มีแรงไหมโอ้โหน่าจะใช้แรงเยอะ แต่แต่ปูดมาแล้วนะ คอ โอ
เอาปล่อยไหมลูก
้อาปล่อยทำไม อย่าปล่อยดิปล่อยเราต้องอุดด้วย
พอยัง
พ่อ
พอ เอ อันนี้สำเร็จอ่ะ
โอ้โห กว่าจะสำเร็จ
โอ้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ มีเป็นไงสัมผัสเป็นไงครับ
มันเหนียว
มันก็นุบนับนุบนับอะเนาะ
เนี่ยก็ประมาณนี้เลยอะฟิลมันจะเหมือนลูกโป่งวิทยาศาสตร์นะแต่เออ เขาท่ามันพองได้ยังไง
มันมีกลิ่นอ่ะ
เนาะ
กินกาวไง
อืม อ้าว นี่เราทำอีกอันนึงแล้วครับมาดูกัน
ขอเป่า
โอ้นั่นนั่นโอ้ โอ้แรงอีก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 
อีกอีก
อีก
มันมันมันกาวมันติดมือบีไม่ยอมมันไม่ยอมปิดมันก็เล็กลงเล็กลงเนี่ย
อ๋อ โอเคก็สนุกสนานมากมายสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย